สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับกล้องส่องพระสยามกันอีกครั้งหนึ่งกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์นะครับ คนสุโขทัย ก็ วันนี้จะให้มาดู พระก็มีพอสมควรนะครับเพราะว่าได้ <coughs> สะสมมาจาก ปู่แล้วก็สมัยพ่อแล้วก็ มาเป็นข้าราชการก็ได้ไปรู้จักกับผู้ปกครองนะครับแล้วก็ลูกศิษย์ เพื่อน นะครับก็ได้บูชามาจาก ชาวบ้านกับผู้ปกครองนะครับ พระที่ได้มานี้ ผมไม่ได้มาได้ได้เอามาไม่ไม่ได้เอามาจากที่ เอ่อเซียนพระหรือแทนพระนะครับผมก็จะรวบรวมจาก มรดกตกทอดมาแล้วก็ แล้วก็สะสมจาก ชาวบ้านนะครับ ก็จะให้กับท่านผู้ชมดู
คลิปนี้ก็มาชมพระเนื้อดินกันอีกครั้งหนึ่งของ เอ่อเป็นพระของจังหวัดสุโขทัยนะครับ ก่อนอื่น เดี๋ยวมา ฟังประวัติคร่าวๆ กันนิดหน่อยนะฮะ ครับพระ พระพิมพ์นี้ก็เรียกว่า พระเชตุพน ก็เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยได้แตกกุออกมา ที่วัดเชตุพนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย นะครับที่เขาเรียกว่าเมืองเก่าสุโขทัย นะครับไม่เกี่ยวกับ วัดพระเชตุพน วิมลมังคลารามที่กรุงเทพไม่เกี่ยวกันนะครับ พุทธศิลป์ของพระเชตุพนก็เป็น พระที่มีความเป็นลักษณะของศิลปะสุโขทัยตอนต้น เหมือนกับพระตะกวนนะครับ แล้วก็มีลักษณะเป็นพระพุทธรูปนั่งปางมารพิชัย องค์พระลำสันพระพักคล้ายผลมะตูม ห่มจีวรเฉียงจรดพระนาภี พบทั้งเนื้อดินและก็โลหะผสมประเภทชินเงิน นอกเหนือจากกุวัดเชตุพนแล้วก็ยังพบอยู่ในกุต่างๆอีกหลายกุ ในสุโขทัยและก็กำแพงเพชร เช่นกุเตาทุเรียง กุวัด มหาธาตุ กุหินตั้ง กุวัดบรมธาตุกำแพงเพชรเป็นต้นนะครับ นี้พุทธคุณของ พระเชตุพนเนี่ย ก็ครบทุกด้านเลย นะครับ ก็จะเป็นทางเมตตาการงานค้าขายแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีเรียกว่า พระองค์เล็กๆองค์นี้ อาราธนาได้ ทุกอย่างนะครับ นี่ที่กล่าวขานกัน ใน พวก ชื่นชอบพระหรือเขาเรียกว่าพวกนักเลงพระ ครับเดี๋ยวให้ ชมมัน พระเชตุพนเนี่ยมีหลายพิมพ์มีพิมพ์ใหญ่ด้วยวันนี้เอาพิมพ์เล็กมาให้ดูนะ อย่างพิมพ์นี้เนื้อดำ เนื้อแดงก็มีนะ เนื้อสีเทาอะไรเนี่ยพระเชตุพนเขาเรียกเชตุพนพิมพ์เล็กบัวสองชั้นตรงนี้ครับบัว อ่าเนี่ย นั่งสมาธิ อ่าอันนี้ฐานสูง นะครับ เจ็ดแปดร้อยปีเนื้อ นี้สวยนะเนื้อเนื้อดำนะเนื้อแดงก็มีนะแล้วก็มีเนื้อชิงเงินด้วย นี่ฐานสูง เห็นไหมฮะพระ หลายจังหวัด เวลาถ้าเก่าจริงเนี่ยเขาจะไป แนวเดียวกันนะแต่เพียงแค่ เนื้อจะหยาบกว่ากันแล้วก็สีก็ จะละเอียดกว่ากัน นะ มีหลายพิมพ์นะฮะ อันนี้เรียกพิมพ์หน้าโหนกเนี่ยน่าจะเป็น อูมเป็นดอกบัว เชตุพนเนี่ยจะเป็นพระ นั่งปาง สมาธินะฮะ แกร่งมาก ทีนี้อีกพิมพ์หนึ่ง เชตุพนอันนี้เรียกว่าเชตุพนข้างเม็ดนะฮะ คล้ายๆ คล้ายๆกับพระลีลาข้างเม็ด ทำหีบ นะ มีข้างเม็ดด้วย เนื้อชิ้นก็มีนะครับ แต่วันนี้เอาเนื้อดินมาให้ดู เป็นพระที่เล็ก แต่พุทธคุณนี่สุดยอดนะครับ ก็เป็นที่ เช่าหาซื้อกัน สำหรับนักเลงพระแล้วก็เอาไปให้ กับ ส่วนมากจะไปให้ผู้หญิงแล้วก็พวกพ่อค้า พ่อขายพวกนี้ นะครับพระเชตุพน ครับก็ คลิปนี้ ก็หวังว่า คงมีประโยชน์ให้กับ ผู้ที่ชื่นชอบพระนะครับ ก็จะได้ ถ้าอยากจะเห็น อยากจะดูชัดๆไลน์มาครับ ไอ ดี ไลน์ก็มีนะครับโทรมา มาเล่นไลน์กันแล้วก็จะถ่ายรูป ให้ดูชัดๆแต่ละพิมพ์แต่ละพิมพ์นะครับ แล้วก็มาแบ่งปันจากผมได้นะครับ ในราคา เช่าซื้อบูชากันนะครับ ไม่ได้เอากฎเกณฑ์ของตลาดมาว่ากันอยู่ที่เราตกลงกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ ขอบคุณครับ